ต้องต้องสั่งลงก่อน
ไปเลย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 ลงเลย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 
ตรง
ไอ้เหี้ยมึงเยอะเกินไปแล้วเอาศพกลับไปมาไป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 ไอ้ลิกขึ้นมาเฮ้ยเฮ้ยมันชุบข้างบนมันชุบข้างบนขึ้นไปข้างบนเฮ้ยขึ้นไปข้างบนขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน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  จะได้ออกปะ
เองรอสามท่อ อี เอ็ม พี รอ
มันจะได้ออกไหมไอ้เนี่ย
พี่ไปไหนหมดไอ้เน็กอยู่มั้ย
ดาบพี่ยกมีไหมไม่โดนดาบเหลืองด้วย
รอก่อนรอก่อนต้องให้เพื่อนเราเราเรารอดอ่ะไอ้เสืออยู่ไหนวะ
เฮ้ยมึงจอดรอก่อนไอ้แกอามาละ
พี่พี่เขาเปิดวงแดงนะเขาเปิดวงแดงนะ
โอ้ยน้องเอ้ย
แล้วอีสปอร์ตอ่ะพี่นั่งอีสปอร์ตอยู่ไม่ใช่เราตอนแรก
อ๋อไปโดนไปเสือเอาแล้ว ไหวเว้ยโดนเฮียอะไรมึงเอาดีๆอ่ะ
พี่ปั๊บมีกระสุนปืนตีป่ะพี่มีป่ะ
ขึ้นมาเร็ว
ผมมี zero point นะพี่ให้วางจุดไหนบอก
ไม่ถ้ามึงมั่นใจถ้าถ้าถ้ามั่นใจก็วางอ่ะแต่ถ้าไม่มั่นใจก็ยังไม่ต้องวางถ้ามันเห็น
พี่จอดตรงไหนผมก็ลงนั้นอ่ะ
เออแต่อย่าเพิ่งวางตรงนั้นนะให้กูออกก่อนนะ
บอกเพื่อนอ่ะพี่พร้อมแล้ว
พร้อมยังพร้อมยัง
นะเว้ยไม่เอาแยกนะเว้ยตัวไหนมันแยกไปชุบก็ปล่อยนะ
ยังพร้อมกัน
ปล่อยหลักเดิม
ไม่ไม่ไม่แป๊บนึงรอยไก่อาก่อนดี
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มึงไปไหนมึงไอ้มึงเงียบก่อนมึงไปไหน
เข้าห้องน้ำมาผมบอก
เข้าน้ำพ่อมึงเนี่ยเขาจะบวกกันอยู่เลยไอ้ควาย
ผมบอกพี่ฟิล์มไปแล้วเมื่อกี้
ไม่แล้วมึงไม่บอกในวอลละ อย่ามึงหลายอย่ามึงหลาย
เออช่างมันช่างมันช่างมัน
เอาไม่สู้นะเว้ยรอบนี้เราจะได้ล่างนะเว้ยเล่นเหมือนเดิมชุบเอาศพออก เล่นตามเกมมันหวั่นเรา ไป หน้าโรงพยาบาลเลยกระหน่ำซัมเมอร์เซล
นะเพื่อน
รอรอรอ
ค่อยๆขับกันค่อยๆขับ
ไม่มีเติมน้ำมันนะเล่นก่อนเดี๋ยวเพิ่งเติม
ชนะไฟแล้วค่อยไปเติมแล้วค่อยอุ้มก็ได้
ไอ้ตัวไอ้มีปืนไหมน่ะรถไอ้อะ
ไม่มีพี่จับไม่มี อะไรมันแบ็คดีแล้วเหรอ
จ่อยมึงต้องคอยชนรถประมูลฝั่งเขาด้วยไม่ให้เขาเล่น
มันตดแล้วเนี่ยมันตดแล้วเนี่ยมันอาจจะอยู่
ไม่แต่ว่ามันตีมัน
พอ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 เลยไปเยอะไปเยอะไปรอก่อนรอก่อน
เรื่องไหนหน้าลอยกระทงหน้าลอยกระทงไหม
อ่ารวมลอยกระทงเฮ้ย
ลอยกระทง
ลอยกระทงเฮ้ยอะไรอ่ะ
แล้วใครขับไปอ่ะใครขับไปอ่ะ
มามา
เฮ้ยมันมาน่ะใช่ปะมิชชั่นอ่ะ
มันเอ้ยมันปะ
มาพร้อมนะ ขับไปก็คือชนเลยนะมันอยู่บนเขาด้วยนะเห็นป่ะพอดอ่ะเอาเลยเอาเลยไปเลย
ไปไปไป
เอ็นนี่สู้ไม่สู้
สู้
ไอ้ฟังกูฟังกูลงมาอย่าขึ้น
โรงพยาบาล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 
ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น
ไอ้ฝั่งกูฝั่งกูชนชนแล้วกลับมาตรงแยกชนแล้วกลับมาที่แยกแยกเราแยกเรา
ที่แยกนะ
ชนมาแล้วกลับมาแยกนะชนแล้วกลับแยกมา
ไม่ฟังกูฟังกูถ้าจะกลับศพมันมีร้านให้กลับถ้ามึงคิดดี
ได้มาไม่มามาสามแยกสามแยกมามาสามแยก
ถ้าส่งปุ๊บมึงก็เอาชีวิตรอดเลยนะ
มึงมึงมึงมาไปนี่ดิไอ้ปากซอยบ้านเราทางเข้าบ้านเราเนี่ยปากซอยเนี่ยปากซอยเนี่ยรถรถจี๊ปรถจี๊ปเบรกรถจี๊ปเบรกเบรกรถจี๊ปรถจี๊ปเบรกเลย
รถจี๊ปรถจี๊ป
รถจี๊ปเบรกเออตรงนี้แหละ
ตอนตอนมันอยู่บนเขา
มันจะตรงนี้เอาตรงนี้แหละเอาตรงนี้
ลงร้านลงร้าน
เออตรงนี้แหละตรงนี้เราดักได้
ยิงกดดีปืนมายิงกดดีปืนมายิงกดดี
กลับมาดิกลับมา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 
เขาไปชน
ไปวางที่รถไฟ
วางวาง
ไปดิ
ไปไปวางที่รถไฟตรงรถมาดิที่รถไฟคนเดียว
ยิงอยู่ยิงอยู่
อย่าอย่าเล่นนะ
ยิงยิงกดให้อยู่ยิงกดให้อยู่ลงได้นะ
ตรงนั้นนะอย่าเล่นตรงนั้น
ผมวาง
ใช่มันเอา
บอสบอสจับนะ
เราเป็นเนินนะอย่าอย่า
เราได้เปรียบนะเราได้เปรียบนะเราเป็นเนิน
ไปเพื่อนหลุด
อย่าลง
เพื่อนหลุด
ดีกว่าหลุดหมดดีกว่าหลุดหมด
เออเพื่อนวิ่งมาได้เพื่อนวิ่งได้เพื่อนวิ่งได้เพื่อน
พี่มาเอาปืนมาหน่อยเนี่ยปืนมันอยู่รอบไฟเนี่ย
เออกำลังยิงอยู่
ประมูลจับเลยครับประมูล
เออหาอยู่
ไม่ไม่ไม่เพื่อนเราโดนนะทะลุทะลวงเข้าไปได้นะทะลุทะลวงเข้าไปได้นะ
ต้องต้องสั่งรถก่อน
ไปเลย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 ลงเลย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 
ตรง
เยอะเยอะ
ไม่มึงฟังกูมันไม่มีที่เล่นมันไม่มีที่เล่นเร็วๆมันไม่มีที่เล่นดันเข้าไปดันเข้าไปดันเข้าไปมันไม่มีที่เล่นดันเข้าไป
กระจอกสัตว์
ให้ผมไปเล่นไหมพี่
เล่นเล่นเล่นลงไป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 ลงด่วนๆเลยเนี่ยวาง zero point ตรงนี้เลยตรงนี้ตรงนี้เนี่ยวางเลยวางเลยวางเลยเนาะเล่นไหวปะเล่นไหวปะ
เยี่ยมยางแตกหนึ่งแล้ว
เล่นไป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 มีกลิ่นเหมือนจะโดนเลยว่ะไอ้เหี้ยมาดู
มึงรับเพื่อนกันหน่อยมึงรับเพื่อนกันหน่อย
เอาเอาศพเพื่อนมาชุบดิเอาศพเพื่อนมาชุบหน่อยเอาศพศพ
ฮะ
ยกไอ้สัตว์
ว่าไงว่าไง
เอาศพมาศพมาไปไปผมไปผมไปผมไปเลยไปเลย
เอาไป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 ขึ้นรถกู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 ไหวปะไหวปะแบ็คแบ็คกลับมาดิแบ็คแบ็คกลับมาดิข้างหลังไฟอ่ะ
ยิงหน่อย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 
ปืนยิงไม่ออกวะ
ผมเอาศพออกมาอีกนะ
เอาศพออกไปเอาศพออกไปดิเอาศพออกไปดิ
ข้างบนมันยิงปืนฟรีพี่พอส
กูหลังไฟผม
ไม่ไม่พี่พี่มันยิงปืนฟรี
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงเยอะเกินไปแล้วเอาศพกลับไปมาไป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 ไอ้ลิกขึ้นมา คือเฮ้ยมึงมาตีมันดิมึงตีดิชุบเพื่อนก่อนดิ เฮ้ยหลังบ้านเราหลังบ้านเรา แม่พังตอนไหนวะ โอ้ข่วยเพื่อนอยู่ข้างบนเยอะชิบหายเลยไอ้เหี้ย
กูหลังไฟอยู่พี่เล่นกันไปเลยผมกูหลังไฟให้บึ้มเลยบึ้มบัมซัมเบ้อะพี่เล่น
ยื้อไว้ยื้อไปให้มันเล่นยากๆมันเอาเพื่อน
มาดิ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 
กูชนกูชนกูชนนะกูชนอยู่นะกูชนอยู่นะ
โอ้ยมาเก็บปืนดิมาเก็บปืนตัวนึงดิ
ข้างล่างเนินมันเยอะข้างล่างเนินมาเยอะเอามาดิบอกเพื่อนดิล่างเนินมันเยอะล่างเนินมันเยอะ กูชนอยู่กูชนอาร์สิกูชนอาร์
เฟรมเฟรมเฟรมเอาดิเอาดิเอาปืนดิ
เอาศพมาศพมา
เอาปืนดิเอาปืนดิ เฮ้ยไอ้เหี้ยตายว่ะ
เฮ้ย พี่พี่เฟรมพี่
เอาเนี่ยส่งมาส่งมาว่า
พี่เฟรมมาช่วยผมหน่อยตรงตรงทางไปสอนอผมชนอาร์สิบอยู่ไอไอเอามาดิพี่มาช่วยหน่อยช่วยหน่อยข้างหลังข้างหลังยิงหน่อยดิยิงหน่อยอย่าให้มันขึ้นพังแล้วพังแล้วมันพังแล้ว
ไปไปไป back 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 มึงต้องมึงต้องช่วยตัวเอง back back
ไม่พี่ต้องบอกเพื่อนมาไอเด็กบอสไอเด็กบอสพี่ไอเด็กบอส
เฟรมเฟรมเอาไปทิ้งเอามานี่เอามานี่รีบรีบมารีบมารีบมา
พี่บอกเพื่อนมาหน่อยพี่บอกเพื่อนมาหน่อยไอเด็กบอส
รีบทิ้งให้กูทิ้งให้กูทิ้งให้กูเอา ไปไปบอกเพื่อนดิ โอ้ยเอ้ยไอ้ลิศ ไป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  มึงไปบอกเพื่อนขึ้นรถดิเด็กบอสโดนอ่ะ
เดี๋ยวซอสพี่มาหน่อยมาหน่อย
แป๊บนึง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  โอ้โหเอ้ยแม่ ไอ้เหี้ยนั่นก็ไปจับมัน เอายิงแบ็ค เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างข้างในเป็นไงบ้าง
ไอ้ที่บอกว่าสมการสองศพคิวมาก
ปืนไม่ต้องเล่นขยะ ทำอะไรน้องกู ชุบอะไรทำที่อะไรไอ้สัตว์ทำที่อะไร เฮ้ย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 เอาศพมาเฮ้ย ตอดตอดออกดิตอด หลังไฟหลังไฟ เอา เอา เอาแล้วปืนกูยิงไม่ออก เฮ้ยกูเจอห้าสิบไอ้มาดิ
ยกในไฟเป็นไงพี่
ไหวไหวชิวไหวชิวอยู่
สองคนเอาศพไปกักเยอะมาก
เอาศพไปกลางนี้เอาศพไปกลางนี้ เฮ้ยมันเอาศพไปกักเหมือนกันนะเฮ้ยขึ้นมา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  หวยเอ้ย
หมีป่าป่าไปเลยพี่ยก
เอาตายควายขึ้นมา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 
ไอ้น้องคุยอย่างกากเลย เฮ้ย ผมโดนยิงพี่ยกไปก่อนเลยก็ได้เดี๋ยวผมไปทิ้งไปก่อนเลย
มามามาได้อยู่ได้อยู่ขึ้นมาก่อนมันไหวอยู่น้อง
คืนแล้วคืนแล้วข้างใน
คืนที่อะไรขึ้นมาก่อน
คืนแล้วพี่ยกไปไปไปทิ้งรีบรีบกลับเข้าไปตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้พี่ยก เอดีผมหมดเอดีผมหมดแป๊บนึงผมต้องจบเอดีผมชุบเพื่อนจนหมดละ
จบจบจบ เฮ้ยไปเอ้าแม่งลงวอลหมดเลยเร็ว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 
ผมจบผมชุบเพื่อนจนหมดแล้วต้องจบเอดีไปไปไปผมจะไปชุบ
เฮ้ยเป็นไงบ้างวะในไฟอ่ะ
ชิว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 ยังไงก็ชิวแบบนี้
ลงไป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  เฮ้ยในภูมิในภูมิในภูมิเฮ้ยในภูมิในภูมิเดินมานี่เดินมานี่ในภูมิในภูมิในภูมิ ลงหนึ่ง ลงสอง สวยไปไป
ไปดิเฮียกี่ล้อ
พอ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 ค่อยกี่ค่อยกี่ค่อยกี่มานี่มานี่
พี่พี่พี่เอาให้พี่เอาให้ขาขึ้น
อ่าเฮียอะไรมึงไอ้สัส เป็นไงบ้างวะเป็นไงบ้างกลางไฟอ่ะ เฮ้ยหลบดี
พี่ยกพี่ยกไปต่อไปต่อ
ขึ้นมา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 
มีเรื่อยๆนะพี่เอาไปทิ้งเรื่อยๆนะ
ไปไป พี่ยกไปเปลี่ยนที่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 บนบนกว่าเดิมไปข้างบนกว่าเดิมตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
เดี๋ยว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 
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละพี่ยก
แสวงรู้
ต้องต้องรีบต้องรีบพี่ยกต้องรีบเดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวผมขอจบเอก่อนพี่ยกตอนนี้ไฟเราคืนแล้วเราจบเอดีเลยสมมติมันมารีเราจะได้ไม่เป็นไร จบเลยจบเลย
โอ้ยเฮียนี่โคตรยาจกเลยไม่มีส้นตีนอะไรเลยวะ
ไอ้นี่แม่งเหมือนพวกสุลต่านอะแฟชั่นประมาณร้อยเอ็มอะคนเนี้ย
โอ้ยเฮียนี่มีเหรียญเออด้วยต้องใส่โง่
ได้ไหม
ไป ขึ้นมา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 
ต่อไปครับ
คืนแล้วใช่ไหม
มึงทำอะไรลงไปดิลงไปดิ เฮ้ยเฮ้ยมันชุบข้างบนมันชุบข้างบนขึ้นไปข้างบนเฮ้ยขึ้นไปข้างบนขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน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  ข้างบนอันนี้ล้ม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 ข้างในพุ่มในพุ่มในพุ่มเฮ้ยมึงจะโถมเลยไปขนาดนั้นนะเฮ้ยมันยังรอดอยู่เลยมันยังรอดอยู่เลย มันยังรอดอยู่เลยนะ ไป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  มันยังรอดอยู่เลยมึงเอาศพออกมาหน้า ศูนย์หมด
โดนพวกกูกลืนเดี๋ยวพี่พี่เอาศพไปทำ
ไม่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 มึงถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน ห่วยเอ้ย
เอาศพมันไปเอาศพมันไปเดี๋ยวมันอันนี้
ไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวมันกลืนแล้วมั้งน่ะกลืนแล้วปะ
กลืนแล้ว
กลืนแล้วมึงหิ้วไว้เลยมึงหิ้วไว้เลยฟิล์ม
ไอ้ยกมีนี่ป่ะมีมีมีผ้าห่อป่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีเดี๋ยวกูจะไปเอาศพคืนก่อนกูไปเอาศพคืนก่อน ใครวะ ว่าไงครับ ฮัลโหลว่าไง ครับ เฮ้ยเอาศพไปดิเอาศพไปเอาศพไปเอาศพไป
พี่ยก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 ไปเอาศพคืนมาผม
มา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 เฮ้ยเอาศพไปดิเอาศพไปดิอันนี้ปืนนี่ปืนนี่ปืนนี่ปืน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 
เลยเชี่ย
ปืนเอาไปปืนเอาไป
ทิ้งไปแล้วก็ไปเอาศพมาที่พี่พี่เอาไปทิ้งอ่ะเอากลับมา
เฮ้ย
ยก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 แล้วผมผม
ไปไปพี่ยกขึ้นมาไปเอาศพ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาศพก่อนไปเอาศพมึงลงก่อนดิมึงลงก่อนดิไปเอาศพก่อนเฮ้ยแยกย้ายไปเอาศพก่อนดิบ่อยแบ็คดิขึ้นรถบ่อยแบ็คดิ
เฮ้ยในวอ
ไปด้วย
ไม่ไม่อย่าเพิ่งขึ้น
ไม่ต้องไปมึงจะไปไหนกูจะไปศพ
มากับพี่แล้วผมไปกับใครอะ
มึงก็หาคนไปก่อน
ดูเพื่อนหน่อยก็ดีนะใกล้ๆไกลๆอ่ะ
เฮ้ยพี่ยกพี่ยกไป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 
เอ้ย ลงก่อนดิ
อะไรเนี่ยพี่ยก
ไม่มันอยู่ใน zero point มึงให้ทำไง
อ่าผมเข้าใจ
พี่ยกพี่ยกศพข้างหลังศพลง
ไม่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 กูจะ
ไม่ไม่ไอ้ไปไปไปวนดูบนเขาหน่อยบอกเพื่อนวนดูบนเขาใครไม่มีศพวนดูบนเขาบนเขาศพเยอะบอกเพื่อนบอกเพื่อนบอกเพื่อนบอกหน่อยวะ
เฮ้ยซ่อมรถอยู่เฮ้ย
แล้วแล้วแล้ว
ฮะ เอ็มแปดหลุดกับมึงก็ถ่ายดิถ่ายดิถ่ายดิขึ้นมา
อุ้ยเชี่ยรถปีศาจหลุด
พอดพอด
เฮ้ยเอ็มแปดหลุดนะไอ้ตามหลัง
มีทางซ้ายด้วยเหรอ
ฮะ ฮะ โชคดีแล้ว
เพื่อนเอาไปแล้วพี่เพื่อนมันเป็นพวกเป็นปีศาจรู้มากอะ บนเขาก็น่าจะโฉบไปหมดแล้วพี่ผมอยากยังยังไปโฉบ พี่พี่ขึ้นไปโฉบ
โอ้โห ยอด เพื่อนกูรีบชิบหายเลย
เอามาลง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 กูขับเองกูรู้ที่รู้ที่ขึ้นมา ลงดิ
ขึ้นมาพี่ยกขึ้นมาผมสับแล้วสับแล้วผมสับแล้วขึ้นมา
ฮัลโหลเพื่อนฟังนะใน
พี่จำได้ไหมเนี่ยพี่
รถมีสองตัวปืนตัวปืนด้วย
นี่ไงขวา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 ตรงไปขวาขวาอีกขวาเห็นไหม
ได้ได้เดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไปได้ได้ได้
เอาดิพี่ขึ้นไปดูข้างบนต่อเลยเดี๋ยวผมเอาตรงนี้ก่อน
มีนะเพื่อนเราไม่น่ามีนะ
ขึ้น ก่อนขึ้นก่อนเอาดิ
อยู่ดูดีดูดีๆมันไม่เข้าวอ
ในอะไรอ่ะ
มันไม่เข้าวอ
มีฮัลโหลมีใครไม่ได้ศพอีกไหม
เดี๋ยวเอามาให้กูไก่จ่อยหน่อย
ตรงนี้หมดยังสองศพอ่ะหมดยัง
เจอศพเดียวพี่พี่เอาเปล่าเอาปะ
ไม่เอาไม่เอาเอาเลยกูเจอแล้วกูเจอแล้วไปเลยไปเลยไปเลยฮะเฮ้ยกูเหมือนโดนดึงคนดู
มีมีมีใครมีใครยังไม่มีศพไหม
ไม่ออกเลยได้ศพมาในร้านดูในร้านยังดูเพื่อนในร้านยัง
ดูแล้วพี่ดูแล้วดูแล้ว
พี่ตอนได้ศพปืนหรือยังพี่ตอน
ไม่ได้ครับพี่หาช่วยเพื่อนเล่นไปเลยครับเดี๋ยวพี่คุมกรุ๊ปเองครับเหมือนใบสองเองครับ
เฮ้ยมีมีมีใคร
เมื่อกี้เมื่อกี้ขอ
ไอ้ไซไหนไซไซไหนไซ
ตำรวจมาแล้วออกจุดเลยออกจุด
ออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลย
จุดได้แล้วตำรวจออกแล้ว
เลยพี่
ศพผมหลุดอีกแล้ว
แจ้งนายก
พี่ซอได้รถยังพี่ผมเลยขับหนี
ไอ้ไซไหนไซ
ตกกูห่อเลยนะ
ไม่มีศพไหม
ห่อนอกเมือง
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่มีห่อป่ะไอ้สัตว์ลาเลนเพื่อนรับไปแล้วครับโอ้โหกูจบเต็มเต็มเลยว่ะจบเนียนด้วยไอ้เหี้ย
เอ้ยอยู่กับกูอันนึงอ่ะ
ต้อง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 พาในเมืองมีเพื่อนมันรอดหนึ่งตัวนะขับ จี ที บี ดำ
ไปโรงพยาบาลในเมืองตัวหนึ่งนะ
ไซอยู่ไหนอะอยู่ไหนอยู่บ้านอยู่บ้านอยู่ไหนอยู่ไหน
เนี่ยพี่ผมพักพี่ซอยเนี่ยพี่ซอย
อยู่บ้านเราออกมาดิ
เฮ้ยฟังนะ
อยู่ไหนไซ
ปั๊มน้ำมันบ้าน
อยู่บ้านอยู่บ้าน SMD บ้าน SMD
เห็นเห็นรถกบผมไหม
มึงอยู่ไหน
มาตามรถกบผมเนี่ยเนี่ยมันอยู่กลางถนน
มึงอยู่ไหนไซ
ปั๊มหน้าบ้านปั๊มหน้าบ้าน
ตำรวจมันอยู่นะมึง
ไม่เห็นนะอุ้มไม่หน่อยอุ้มไม่หน่อย
พี่มันมันมันไปโรงพยาบาลในเมืองตัวนึงนะ
ไซอยู่ไหนอะ
ได้ได้
เจอยู่ไหน
ไปดักให้
ไม่ไม่
ไม่ผมผมจะบอกว่าตอนเนี้ยคือเมื่อกี้ผมวิ่งตามมันไปอ่ะผมเจอมันอ่ะมันอยู่
มีห่อปะมีห่อปะ
หกตัว
มะเขืออยู่
มีห่อเปล่า
ในวิชั่นเนี่ยวิชั่นเนี่ยประตูพัง
ใช่ใช่น้ำหนักตอนหกตัว
กูเกมนะ
เร็ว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 
เกมไหน
ในเมืองพี่ในเมืองกระลาดกลางแม่งเยอะชิบหาย
ออกมาดิออกมาจากในเมืองดิ
ออกนอกเมืองได้แล้วออกนอกเมืองได้แล้ว
ผมห่อให้ก็ได้
เลย